ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆครับสมาชิกชมรมเปิดตำราหลวงพ่อทบ เพื่อนๆสมาชิก แฟนเพจฤทธิ์ หล่มสัก วันนี้นะครับเอาความรู้มาฝาก นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงนะครับ พระ นะครับสมเด็จ หูใบสีนะครับหลังรูปเหมือนหลวงพ่อทบ นะครับปี สองพัน ห้าร้อยสิบห้า นะครับ พระพิมพ์นี้นะครับจะเป็นพระที่พวกเราเห็นเห็นกันอยู่นะครับเป็นพระที่ราคายังไม่แรงนะครับ เห็นผ่านตากันบ่อย ก็อย่างที่บอกว่าพระชุดนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสองแบบก็คือแบบที่หนึ่งนะครับเป็นพระที่ กดพิมพ์จากโรงงาน นะครับ ชุดที่สอง ก็คือเป็นพระที่ กดพิมพ์ที่วัด นะครับ ความแตกต่างของพระนะครับทั้งสองพิมพ์ นะครับ ให้ดูที่เนื้อครับนะครับถ้าเป็นพระโรงงานจะเป็นพระผงแก่น้ำมัน นะครับหรือเราเรียกว่าพระผงน้ำมัน นะครับส่วนพระที่ กดที่วัด จะเป็นพระที่มีเนื้อค่อนข้างหยาบ แก่มวลสารแก่ผง แก่เกสร นะครับ พระชุดนี้เนื้อหาจะแตกต่างกันอย่างชัดเจน นะครับ พระผง สร้างยาก นะครับ ในการสร้างพระผงครั้งแต่ละครั้งของหลวงพ่อทบนะครับท่านจะใช้ผง พิเศษ นะครับของท่านนะครับซึ่ง ขึ้นชื่อว่าผงณปัทมัง นะครับไม่ว่าจะเป็นการจารตะกรุด หรือการ เขียน อักขระลงจาน การเขียนสูตรลบผง ก็เหมือนกัน นะครับ การสร้างพระผงของหลวงพ่อทบนั้นท่านสร้างตามสูตร โบราณนะครับสายวิชาของท่าน ซึ่งว่าด้วยปัทมังสูตร นะครับตามตำราโบราณนะครับสิทธิกาลยะ นะครับครูบาอาจารย์ท่านได้ประสิทธิ์ นะครับพระคัมภีร์ปัทมังนะครับซึ่งแบ่งออกได้ทั้งหมดแปดวรรคกับหนึ่งเกต นะครับ ในการลงเขียนอักขระ ในกระดานนะครับแล้วลบเพื่อเอาผงนะครับปัทมัง นะครับ ตามสูตรโบราณท่านว่านะครับ มีการเตรียมผงเรียกว่าการลงสูตรลบผง นะครับตามโบราณนะครับ โดยการเขียนบนกระดานชนวนนะครับตามสูตรนะครับสายวิชานะครับเขียนแล้วลบนะครับ เขียนแล้วเสก เสกแล้วลบ นะครับกว่าจะได้ผง หน้าปัทมามานั้นไม่ง่ายเลย นะครับแสนยากเพราะฉะนั้นเนื้อผงเป็นพระที่น่าใช้น่าบูชามากครับการสร้างยากมากโดยเฉพาะพระที่กดในวัด นะครับเพราะใช้มวลสารที่เป็นมวลสารหลัก จากการลบผงของหลวงพ่อทบ นะครับผสมเกสรดอกไม้ผสมว่านร้อยแปด เนื้อผ้าค่อนข้างจะหยาบ นะครับเป็นผ้าผงที่ไม่แก่น้ำมัน ซึ่งจะแตกต่างจากผ้าที่สร้างที่โรงงานชัดเจน นะครับ ขั้นตอนนะครับการ ลบหรือการลงสูตรลบผงนะครับซึ่งตามคัมภีร์โบราณสมัยก่อนนะครับก็จะว่าไว้นะครับ มีการบันทึก ไว้ในคัมภีร์นะครับซึ่งจะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ แปดวรรคนะครับวรรคที่หนึ่งนะครับว่าด้วยปัทมังนะโมพุทธายะ นะครับทำการพินทุเสกพินทุ นะครับ ทำทันทะเสกทันทะ นะครับทำเพทะเสกเพทะนะครับ ทำอังกุเสกอังกุนะครับทำศิละเสกศิละ ลบพินทุ ทันกะเพทะอังกุศิละ นะครับเป็นนะโมพุทธายะ นะครับลบนะโมพุทธายะเป็นมะอาอุ นะครับลบมะอาอุ เป็นองค์พวัคคบดี นะครับ นี่คือว่าเป็น อนุวนารมณ์นะครับหรือเป็นอุณวนารมณ์นะครับที่เราเรียกกันนะครับลบอุวะ อุณารมณ์นะครับเป็นศูนย์ลบศูนย์เป็นมหาศูนย์นะครับลบมหาศูนย์เป็นนิพพาน นะครับนี่คือแค่วรรคแรกนะครับ นี่แค่วรรคแรก นะครับกว่าจะได้แปดวรรคนี่ไม่ธรรมดานะครับแต่ที่ผมบอกว่า พระผงหลวงพ่อทบเนี่ยครับน่าใช้น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยววันหลังนะครับผมจะเอารายละเอียดมาลงลึกนะครับประวัติการสร้างพระผงหลวงพ่อทบ นะครับเพราะฉะนั้นเจอพระผงราคาไม่แพงเก็บได้ นะครับนี่คือเราว่าด้วยเรื่องของ ผงหน้าปัสมังทั้งแปดวรรคนะครับนี่แค่วรรคแรก นะครับผมนำมาดูวรรคที่สองครับนะฮะปัทมังนะโมพุทธายะนะครับลบนะโมพุทธายะเป็นมะอุ ลบมะอุเป็นอุทัยองค์การ นะครับวรรคที่สามนะครับ ปัทมังนะโมพุทธายะนะครับลบนะโมพุทธายะเป็น กุศลธรรมา
กุศลธรรมา
ลบกุศลธรรมาเป็นพระไตรรัตนะ
พระไตรรัตนะ
หรือไตรลักษณะ
หรือไตรลักษณะ
นะครับผมนี่ครับนี่สามบท
นี่ครับนี่สามบท
นะครับบทที่สี่ครับ
บทที่สี่ครับ
นะครับปัทมังนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ลบนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
เป็นมะเอามะอาอุนะครับลบมะอาอุเป็นมหาองค์การ
เอา มะอะ ลบ เป็นมหาองค์
นะครับเห็นยังครับว่าไม่ธรรมดานะครับยากมาก
ว่าไม่ นะครับยากมาก
นะครับวรรค
นะครับ
ที่ห้านะครับณปัทมังนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะครับลบนะโมพุทธายะเป็นพระไตรสรณคม
พระไตรสรณคม
นะครับ ลบไตรสรณคมเป็นมะอาอุ
เป็นมะ
ลบมะอาอุเป็นไวยะองค์กร
วยะ
หรือไวยะองค์การ
วยะ
นะครับนี่คือหลักการ
นี่คือหลักการ
ในการเขียนสูตรลบผง
ในการ เขียน ลบผง
ซึ่งก็เป็นหลักการเดียวกันกับการลงนะครับอักขระ
เป็นหลัก กับการ นะครับอักขระ
ในแผ่นตะกรุดหลวงพ่อทบ
ในแผ่น กระทบ
นะครับ
ครับ
วรรคที่หก
วรรคที่หก
นะครับ
ครับ
นะโมพุทธายะลบนะโมพุทธายะเป็นพระบารมี
นะโมพุทธายะ เป็นพระบารมี
ลบพระบารมีเป็นพระไตรลักษณ์
ลบพระบารมี พระไตรลักษณ์
หรือรัตนตรัย
รัตนตรัย
ครับลบพระรัตนตรัยเป็นอุทัยองค์การ
พระรัตนตรัยเป็นองค์การ
นะครับวรรคที่เจ็ดนะครับณปัทมังนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะครับลบนะโมพุทธายะเป็นนะโมตัสสะ
นะครับ ลบนะโมพุทธายะเป็นโมตัสสะ
นะครับลบนะโมตัสสะเป็นพระรัตนตรัย
ลบนะโมตัสสะเป็นพระรัตนตรัย
นะครับลบพระรัตนตรัยเป็นสมัยองค์การ
พระรัตนตรัย สมัยองค์การ
นะครับวรรคที่เจ็ดนะครับ
นะครับ ที่เจ็ด
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธ
นะครับนะโมพุทธายะลบนะโมพุทธายะเป็นนะโมตัสสะ
นะโมพุทธายะ นะโมตัสสะ
ลบนะโมตัสสะเป็นพระไตรรัตนตรัย
นะโม ไตรรัตนตรัย
หรือรัตนตรัย
หรือรัตนตรัย
นะครับ
นะครับ
พระไตรรัตนตรัยเป็นสมัยองค์การ
เป็นสมัยองค์การ
นะครับวรรคที่แปดครับ
วรรคที่แปด
นะครับ ปัทมังนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะครับลบนะโมพุทธายะเป็นพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์
นะโมพุทธายะ พระพุทธเจ้ายี่สิบแปด
นะครับลบพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์
พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์
เป็นอนุวนะอุณาโลม
เป็น วนะนารม
นะครับเนี่ยครับ
นะครับเนี่ย
นี่คือแปดวรรค
นี่คือแปด
ที่เราพูดถึงนะครับ
ที่เราพูดถึง
แล้วยังแตกออกอีกหนึ่งเกต
แล้วยังแตกออกอีกหนึ่งเจ็ด
นะครับที่กล่าวไว้โดยย่อนะครับอันนี้เป็นการกล่าวถึง
กล่าวไว้โดย อันนี้เป็นการกล่าวถึง
นะครับลักษณะการสร้างพระหลวงพ่อทบ
การสร้างพระ
การเขียนอักขระลบผง
การ เขียน อักขระลบ
อักขระลงจานต่างๆถือว่าเป็นพระที่น่าเก็บ
ลงจาก เป็นพระที่น่าเก็บ
น่าบูชา
พระบูชา
นะครับวันนี้ก็เลยเอามาให้กับเพื่อนสมาชิกเราได้ศึกษา
วันนี้ มา ให้กับ ที่เราได้
นะครับในการสร้างพระผงหลวงพ่อทบ
นะครับการสร้างพระผง
นะครับพระผง
ครับ
องค์ที่ท่านได้ชมอยู่คนนี้ก็คือพระสมเด็จหูใบสีหลังรูปเหมือน
ที่ท่าน นี้ ไว้หลังลูก
นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นพระกฎพิมพ์ที่วัด
เป็นพระพิมพ์
นะครับแก่มวลสารนะครับไม่ใช่พระโรงงานนะครับ
นะครับแก่ ไม่ใช่พระโรงงานนะครับ
พระดีที่น่าเก็บเนื้อแบบนี้หายาก
พระ แบบนี้หายาก
นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกแชร์
นะครับ ตามครับ ไลค์ครับขอบคุณแชร์
นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่มีให้ผมฤทธิ์ หล่มสัก
ที่ให้ผมได้ติดตาม
นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับก็ให้เพื่อนสมาชิกติดตามนะครับกดติดตามฤทธิ์
นะครับก็ ให้สมาชิก ตาม
หล่มสัก
ติดตาม
นะครับก็จะมีประวัติการสร้างพระ
ประวัติการสร้าง
โดยละเอียดนะครับมานำเสนอให้กับเพื่อนสมาชิกได้ชม
เพื่อนสมาชิกได้ชม
นะครับในทุกๆวัน
ใน
ถ้ามีโอกาส
ทุกวัน
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
มีโอกาส นี้ขอบคุณครับ